สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้นะครับมีสินค้าดีๆเข้ามาใหม่ครับผมเป็นเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ เครื่องหยอดข้าวโพดเลยครับผม ใส่รถไถนั่งขับนะครับ รถไถนั่งขับตั้งแต่รุ่นเล็กนะครับ เค อาร์ ที อย่างเงี้ยครับจนถึงประมาณ สามสิบ สามสิบ กว่าแรงนะครับ สามสิบหก แรงเงี้ยครับ ก็รุ่นนี้หน้ากว้างหนึ่งเมตรนะครับ หน้ากว้างหนึ่งเมตร ระหว่างขาจะห่างประมาณหกสิบห้าเซนนะครับ หกสิบห้าเซนนะครับนี่ ถึงนี่นะครับ หน้ากว้างนี้ก็หนึ่งเมตร ระหว่างขาหกสิบห้าเซน จาน จานหยอดไอแหวกนี่เป็นแบบแบบลูกปืน จานคู่นะครับ จานคู่ลูกปืนนะครับนี่ ขนาดสิบสองนิ้วใหญ่เลยครับ สิบสองนิ้วใหญ่เลย เครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ รุ่นนี้มีถังปุ๋ยด้วยนี่ถังปุ๋ยตรงกลางนะครับ ทั้งหมดมีสามถัง ถังหยอดข้าวโพดนี่สอง หยอดปุ๋ยหนึ่งครับ นี่ครับ อันนี้หยอดข้าวโพด นี่ใส่ปุ๋ยตรงกลางครับ ถ้าตัวสายข้าวเอ้ยสายข้าวโพดก็จะลงมาตรงนี้ครับ ตรงนี้ ตรงนี้ สายที่เราใส่ปุ๋ยนะครับ ลงตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นขากบนะครับ ขากบนี่ เข้ามาทั้งหมดเอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเครื่องนะครับ สิบเครื่อง เอ่อหยอดข้าวโพดรถไถนั่งขับนะครับ เค อาร์ ที ใส่ได้ยี่สิบเอ็ดแรงใส่ได้จนถึงสามสิบหกแรงนะครับ ประมาณนี้ใส่ได้นะครับ ถ้าสี่สิบแรงก็จะใหญ่เกินไปครับ ส่วนรถไถนาเดินตามก็มีนะครับ เดี๋ยวนะครับผมหาก่อน รถไถนาเดินตามอ๋ออยู่ตรงนู้นครับนี่ รถไถนาเดินตามโอ้เดี๋ยวอยู่ตรงนู้นมันลึกหน่อยเข้าไปยากนะครับ ของรถไถนาเดินตามก็มีครับ รถไถนาเดินตามก็มีนะครับ เครื่องหยอดข้าวโพด นะครับผม ส่วนมากก็จะเป็นเครื่องหยอดข้าวนะครับ ที่กองกันได้เยอะนะครับ ส่วนมากก็เครื่องหยอดข้าวนะครับ แต่ว่าเครื่องหยอดข้าวโพดนี่ก็ เข้ามาใหม่ครับ เป็นแบบจานลูกปืนนะครับ ของเดินตามก็เป็นจานลูกปืนเหมือนกันนะครับ ลูกค้าสนใจก็สามารถโทรสอบถามหรือว่าสั่งจองเข้ามาได้ครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ ครับผม ทางร้านมีบริการจัดส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางทั่วไทยครับ หรือว่าถ้าอยู่ใกล้ก็เข้ามารับเองก็ได้ หรือจะให้ไปส่งให้ก็ได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ ทางร้านจะทำคลิปดีๆมานำเสนอลูกค้าเรื่อยๆครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ